โอ้โห สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องป้าท้ายบ้านเมื่อวานกินอาหารตามตักนะคะตาม ตักเอาจะกินแบบไหนก็ได้ถามเสือดูสิ
ตามตากเลยเหรอ
อืมตอนเที่ยงเรากินปลาแม่น้ำโขง วันนี้กินปลานิ้ลทอด
โอ
ปลาแบบเดียว
เขาบอกว่า คอยอยากกินแกงป่าเด้เขาว่า คอยดูในอันนั้นเจ้า คอยส่งให้ดู ประดาก็จะกินแกงเห็ดเพาะ โอ้ยเห็ดเพาะก็ได้กินอยู่ประดาเออมามา เอฟซีมากินข้าวน้ำเดียว
โทรไปหาหนูกลิ้งกลิ้งกลิ้งอยู่ โทรศัพท์เจ้ารุ่นใด
บอก
ซื้อมาแล้วมองเห็นไปห้างไป
เท่าไหร่เขาเขา
ไม่รู้เหมือนกัน
รุ่นมันเจ้าบอก
ที่หนูได้ซื้อมันหมื่นเจ็ด
เขาเขาเอารุ่นเอารุ่นเจ้าเลยบอก
อืมอืมเขาถามหนูของหนูรุ่นอะไร
อ๋อ
ไม่รู้เขาซื้อรุ่นไหน
ต้องสั่งให้แนนให้ถามนะ
เขาอาจจะไปเจอที่ ดีกว่าหรือถูกกว่าเขาก็จะเอานั่นก็ได้เฉย
ซื้อ ไอโฟน สิบหก Pro Max
อืม ผัก ผักเลี้ยง
ก็จะกินสีมือเสือพาไปนะ
ครั้งแรก
ไม่ใช่ละ
ครั้งแรกที่ย่า
ไม่ใช่ว่ากินแบบ เสือจ๋าเสือจ๋าเสือจ๋าอยู่ทั้งวัน
เนี่ยรับรองคืนนี้ทั้งคืน
วิ่งเข้าน้ำเลย
แซ่บหลาย
ไปโรงพยาบาลหน่อย
โทรด่วน
แว่นแว่นแว่น
พาไปโรงพยาบาลไหนวัน
หกทุ่ม แม่
เสือแล้วกินอะไรมันเนี่ยเสือ
มันอร่อย
เสือ
ไอ
กินไปเถอะ
เสือเมื่อคืนเนี่ย เสือหกทุ่ม
มันมีแคลเซียม
แอนไอ
ไอ
แม่ค่อยเป็นคึกเก้าเวลาตกเกี่ยวความนะโอ้ยเดี๋ยวได้ไปปลุกเสือไปโรงพยาบาลอีกแล้วเนาะ
ไม
เอายาให้ดม
่ ไอ ไอหายใจไม่ทัน
หายใจไม่ทัน
เหมือนอยู่ในฝันนะ
โอ้ยเสือแซ่บทำให้กินเองนะเสือ
อืม เมื่อวานนี้ก็อร่อยปอกวันนี้นะ
อ่ะแม่ว่ายเอามาค่อยๆนะนะ
เหรอ
เดี๋ยวนะข้างหลังกันนะ มีสารเยอะ
ไหนอันไหนของย่า
ลืม
อันนั้นแหละนะ
เดี๋ยวจะขอปันด้วย
นะ น้ำ
ดูค่อยเลยตรงนี้เลย
ของแอนวันนี้ครึ่งหนึ่ง
จอดับ
ฮะ แกะหน่อย
โอ้ย
ป้าท้ายบ้านโอ้โห แอนเอาของแม่มาแน่นี่นี่น้ำเย็น ไม่ต้องหลัง
น้ำต้มหรือเป็นฟอง
แกะนี่หน่อย
แต่นะ
เอาแม่จะขึ้นมีปิด
เมนูมีอะไรบ้าง
เยอะมากเลยวันนี้
มีปลานิลแดดเดียวมี
บอกนะ
ใบเหลียงผัดไข่
อืม
นี่นะหาทานยากนะฮะ
แอนบอกว่าถามอาจารย์กู
อันนี้ก็
นี่กับข้าวเสือ
จากปากใต้เลยนะคุณผู้ชมนะ
อืม
ในภัตตาคารในร้านอาหารเนี่ย ร้อยหนึ่งนะเนี่ย
เชื่อไหม
แค่นี้ร้อยหนึ่งนะย่า
ใช่ใช่
ตั้งแต่เกิดย่าเพิ่งได้กินนี่แหละ
อ้าว
อ้าวจริงเหรอ
พี่หลีตั้งแต่เกิดนะนะ
อ๋อ
ไม่ใช่หรอก
ครั้งแรกเลยนะนี่ตั้งแต่เกิดย่าไม่รู้ว่าผักเหลียงมันคืออะไร
อืม
ก็เหมือนเหมือนประมาณผักหวานบ้านเรานั่นแหละ
เพราะเราเพราะเราไม่รู้จักกิน
แต่อีสานมันไม่มี
เออถ้าเป็นบ้าน อืมถ้านับเป็นภาคบ้านเราภาคอีสานก็นั่นแหละผักหวานอืม
ก็คือผักหวานใช่ไหม เออ
เอามาผัดไข่
บ้าผมไม่เคยกินแต่ตัก
เขาก็เลยกินแบบให้จุใจไปเลย
อืม
ป้าก็เอาไว้เยอะนะเมื่อคืนให้แอนอีกแอนก็แบ่งมา
หมูย่างกินเหมือนเหมือนกินน้ำปลาเลยอ่ะ มันหวานเลย
อร่อยตัว
อืม คนรู้จักกินเนาะ อ๋อหนูกิน
อืม
ถ้าเป็นภาคกลางก็ ประมาณหน่อไม้ฝรั่งก็ได้นะ
บอ
อืม
อืม หมอว่าฝรั่งเนี่ยได้กินอยู่
อืมเฮ้ยแป๊บเดียว
อืม ยุง
เดินไปเดินมายุงยังกล้ากัด
เมื่อก่อนเขาจะมาพ่นยุงนะ นี่คือไม่มาพ่น
นี่ไงถามอสมอเลย
เอาสมอ
สงสัยยังไม่ถึงรอบเขามั้งเดี๋ยวจะไปถามในกลุ่ม
เออ
รัดคิวมาหน่อย
ยุงมัน
อ๋อที่นาหน่อย
มาก
แต่ว่าถ่ายคลิปความกระโปรงมาเห็นจัง
ความกะโหลกกะลา จะไปคว่ำหายบ้านปุ๊อยู่ หายหน้าบ้านนะ
อืม
ยุ่งหลาย
ใช่
ยุงเยอะมาก
น้ำมันขัง
อืมน้ำมันขัง
อืมแล้วเราก็ทำคลิปด้วย
เออ มันไม่ให้น้ำขังอยู่ที่ไหนไม่รู้
อืม เพราะมันไม่มีนกยูงมันมีปลานกยูง
บ่อนั้นก็เหมือนกัน
ทำไมบอก
บ่อน้ำพุ
อ๋อ
เออ จะไปกัดเราอยู่ที่โดมมันนะ
อืม
ไปตักร้านอาหารร้านนั้นอ่ะค่อยว่าค่อยตักนิดเดียวนะโห แบบกินทุกอย่างเลยอะกับข้าวก็มีแปดอย่างตักหมดเลยนะแต่ไม่ใช่ว่าตักเยอะ
แล้ว มันมีอะไรบ้าง
หวานมันบอกว่าหยุดแต่ละวันเลย เยอะปะ
ก็จะเป็นแนวภาคกลางอะไรเงี้ยเหมือนเราไปร้านอาหารตามสั่งในกรุงเทพอย่างเงี้ย
อ๋อ
เขาเราแกง
เออเขารับแกงพูดผิด
มีปลาไหม
มี
ปลาทอดปลาอะไรมีไหม
มี
อืม
ข้าวหมูไก่มีครบ
ถ้าค่อยเอาก็จะเอาแต่ปลาทอดอย่างเดียว
มีขนม
ปลาปิ้ง
มีขนมจีนมีก๋วยเตี๋ยว
อืม
มีต้มเลือดทุกอย่างของหวาน
อืม
ก๋วยเตี๋ยวก็ทำเองเลย
อืม
ทุกอย่างเรียงไว้หมดแล้ว
เลี้ยงไว้แล้วทีนี้เป็นผู้
อิ่มปุ๊บไปจ่ายตังค์หกสิบเก้าบาท
อ๋อ หกสิบเก้าบาทอืม
กินได้ทุกอย่าง กินไม่หมดตักอะไร
หนังดีด้วยนะตำแหน่งที่ตั้ง
อืม
ตรงข้ามโรงพยาบาล
คนจอดรถกินเยอะนะ
คนเข้าร้านเยอะเลยนะหกสิบเก้า
แต่เมื่อวานไม่ได้กินนะ วันหวยออก
เอาเขาหยุด
มันหยุด เอฟซีถูกหวยกับลุงเยอะไหม หลงไลฟ์สดวันนั้นอ่ะบอกว่าห้าสองอ่ะ
ตอนเสือไลฟ์เออไลฟ์สดตอนหลังเมื่อวานอ่ะมีคนพิมพ์มาบอกเลยนะ
นะ
อืม
ตอนป้าแตนไลน์ก็เขาบอกว่า ได้แสนกว่า
ที่ที่ลุงบอกนะ
อืม
อืม ก็ว่าดีใจด้วยนะดีใจด้วยนะ
ชอบซักผ้าหลังบ้านมาดาเนี่ยไม่มีใครอยู่
อืม
ไปพร้อมกันของหลัง
ปลาโน่นเลยย่ะ ปลาแบบนี้มันไม่มีนะ มันมีคล้ายๆปลาแบบคล้ายๆปลาสวายอ่ะ
อืม
อร่อยนะปลานี่นะปลาเด็ดเดียว
ที่ไหน ที่ไหนไม่มี
ที่เราไปตลาดไทยลาว
ป้า
มันมีคล้ายๆเหมือน
เดี๋ยวค่อยทอดอีกให้ป้า
เหมือนปลาสวายอ่ะ
ป้าบอกว่าให้ทอดมันลงไปให้
อืม
ป้าให้ทอดปลาเข้าไปให้
อืม
เดี๋ยวทอดอีก สองตัวลงไปให้
ปลาสวายปลา
มากี่ตัว
ถ้าเอาขึ้นมาสี่ตัว เอาขึ้นมาสองถุงเมื่อคืน
วันเดินหาปลาจกไม่เจอ ไม่รู้จักด้วย ถามนั่นไหนก็ ปลาอะไรไม่มีปลาจก
มันเป็นแบบไหนปลาจก
หนูก็ไม่รู้เหมือนกัน
ไปรู้มาจากไหน
ไม่ใช่ปลายอนหรอ
ปลาจกก็ปลาจก
ปลายอนอร่อยนะ ปลาแม่น้ำโขง
ไปเอาข้อมูลมาจากไหน
ปลาจกอะไรอ่ะ
อืม
ก็ลุงบอกไปหาซื้อปลาจกให้หน่อยปลาจก
ใครบอก
อืม
อืม พ่อก็ยังไม่รู้จักเลยเลย
ค่อยกับพี่นวัดเดินทุกซอยก็ไม่เห็นมี
อืม แล้วได้ปลาอะไรมาจ้ะ
แต่ปรากฏ ก็ ปลาอะไรนะ มันคล้ายๆปลาบ้านเรานี่แหละแต่ ก็ว่าปลาบ้านเรานี่แหละแต่มันเรียกมันเหมือนกันเสือ คล้ายๆปลาขาวตัวใหญ่
เออ ไม่แต่อย่างว่าถ้าเห็นหน้าตามก็ต้องรู้นะ ต่อให้เรียกคนละอย่างก็เห็นหน้าตา
เหมือนปลายี่สก
ปลาเหลืองเหลืองปลาตะเพียน เหมือนเราไปกินอาหารริมแม่น้ำโขงเลยเนาะ
วันนั้น วันนั้นที่ไปกับเสือไปสายแต่เมื่อวานเนี้ยไปเช้า
อะไรอ
อืมแต่ค่อยโทรหาเจ้าแล้วค่อยถึงทางถึงแล้ว
อืมใครแล้วเพิ่งออก
ถึงแล้วเดินเดินรอบนึงไปนวัดบอกว่า
แล้วกินข้าวเช้าที่ไหนเมื่อวาน
ฮะ
กินข้าวเช้าที่ไหน
ข้าวเช้าที่ไหนอันโอเช้า
จะไปเร็วเหรอ
อืม
ไปทางบ้านม่วงนี่บอกเขาจะไป เออเขาจะไปทาง
ทำนวนนั่งอย่างเดียวเลยนั่งแล้วก็หลับ
อืม
ไปขาไปตลาดเป็นจันทร์เขาจ่าไปด้วยจ่านั่งหน้าใช่ไหมค่อยหลับแต่ถ้าค่อยนั่งหน้าก็ไม่รู้ว่าค่อยไม่หลับ
อืม
หลับไม่ได้
อ๋อ
ตอนมากับเสือเหมือนกันค่อยนั่งหลังค่อยหลับ
อ๋อจากไปดูไปตลาดนะนะ
จ่าไปซื้อกางเกงคิดว่าลุงจะอยู่อีกวันนึง
อ๋อ
เพราะว่ามันเป็นวันหยุดใช่ไหมวันนี้
อืม
อืม
หยุดยาวสองวัน
ได้ จ่าคิดว่าซื้อไว้ก่อน เผื่อลุงหยุดยาวลุงหยุดอยู่หลายวันเลย แต่พี่มาบอกอ่ะ คงไม่ได้อยู่ผมก็เอามาชุดเดียวเลย
แล้วก็อาทิตย์หน้าเขาไปอีกบ่
อาทิตย์หน้าอาจจะไม่ได้ไปลง ไปส่งป้าไว้
อืม น่าจะไปอยู่ตรงนั้นเลย
ใช่ไหมนะ
ทอเอา
ป้าบอกว่าโทรหาป้าที่บ้านให้ป้าที่บ้านพาขึ้นรถไฟป้าที่บ้านยังตีตั๋วไม่เป็นเลย มีแต่ลูกพาไป
อืม
ขึ้นรถไฟฟ้าเหรอ
อืม
นั่งไปไหน
นั่งรถเที่ยวไงไปลงป้ายไหนเราก็ต้องต้องไปดูก่อนเนาะ
ไม่หมายถึงว่าป้าไทยบ้านที่เคยนั่งนั่งไปไหน
บอกว่านั่งไปลงโน้นบางนา นั่งตรง
ให้ลูกพาไปนั่ง
เออ
อืม
เด็กๆมันตอนนั้นยังเปิดใหม่ๆเนี่ย นั่งตรง
บางว่า
นั่นแหละนั่นบางว่าใกล้บ้านค่อยที่สุดเลยนะ
ใช่เส้นพระรามสองตอนนั้น
สถานีสุดท้าย
นั่นแหละ
แต่ว่าตอนนี้มันมาถึงบางแคแล้วมันก็โอเค
อืม เหรออืม
เดี๋ยวก็ไม่ไม่ใช่มันเลย
เลยแล้ว
เดอะมอลล์บางแคไปแล้วใช่ไหมคะเลยแล้วใช่ไหมอุ้ยมาอยู่บ้านแค่สี่ปี
ใช่เลยไปแล้ว
อ้าว
แต่มันมีหลายสาย
เมื่อก่อนนั่งสถานีบางหว่านั่งสายเจ็ดมาลงที่สถานีบางหว่าแล้วก็เข้าไปทำงานที่สีลม
อืม
ซอยหนึ่งสองสามสี่ เดินผ่าน ตำกล้วยเขาอร่อยมากเลยนะตรงนั้น
ป้าที่บ้านเคยขึ้นแต่รถสีมันได้มันมีหลายสีแล้วนะแต่ป้าซื้อบ้านจำได้ขึ้นสีม่วง
อืม
ไปลงบางนาแล้วก็มันมันหมดตรงนั้นแล้วก็ตีกลับมาอีก
มัน มันมันต่อกัน
อืมเมื่อก่อนนี้มันมันหมดแค่บางนา แล้วก็ตีกลับมาแต่
มันก็ต้องไปเปลี่ยนตรงสถานีสยาม
ไม่รู้เหมือนกันลูกสาวบอกว่าแม่ขี่ไปเรื่อยๆจนจนลงจนจนจนแบบสุดสถานีแล้วแม่ ตอนนั้นมันยังลงไม่ใหม่ๆมันเพิ่งมีใช่ไม่ไม่ไม่กี่สายเนาะแต่ตอนนี้มันมีเยอะแล้วเนาะ
เยอะมาก
มันมีทุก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 นั่นเลยอ่ะ
แล้วเขาทำลอดพื้นบ่
อืม
ยอดตึก
อืม
ยอดตึกเลยบ่
ลอดน้ำเจ้าพระยา
บ้า
วัดอะไรนะตรงนั้นอะ
ยอด
ลงไปในใต้ดินเลยบ่
อืม
อารันเอ้ยจรัญอะ
ไอ้นี่สายอะไร
วัดอะไรนะสายม่วงหรือเปล่า
โอ้เก่งเนาะ
สายม่วงเหรอ ไม่รู้ป้าที่บ้านก็
ไปแถวโรงเรียนไปแถวช่างช่างอะไรสักอย่าง
มันลอดไปอ่ะไม่ใช่ว่ามันจะเห็นแต่น้ำไม่ยากมันมีภาพให้ดู มันมีแบบว่า
ฝั่งนี้เป็นฝั่งเกาะรัตนโกสินทร์ฝั่งกรุงเทพใช่ไหม
อืม
แล้วรถไฟก็เจาะใต้น้ำ แม่น้ำเจ้าพระยาไปข้างล่างเนี่ยไปโผล่ฝั่ง
อืม
ป้าไทยบ้านฝั่งฝั่งธน
อืมฝั่งธน
คนอ๋อ
โอ้ฝั่งธน
โตเลยเตี่ย
อืม แต่เราไม่รู้สึกอะไรนะ
แล้วก็เหมือนเราวิ่งธรรมดา
เมื่อเราอยู่บนอากาศปกติ
เออ
อยู่ในอุโมงค์มืด
เขาก็มีไฟบ่
ๆมี
อืม
ลึกลงไปประมาณตึกสี่ชั้นเลยอ่ะ
อ๋อเราไปจากเนี่ย
อืม
โอ้เก่ง
ที่เราเดินลงไปเนี่ยก็สองชั้นสามชั้นแล้ว
ใช่
แล้วก็ไปชั้นที่ตีตั๋วอีกแล้วก็ไปชั้นที่รถวิ่งอีกเท่ากับเท่ากับตึกสี่ชั้นนะเราลงไปอ่ะ
อืม อ๋อ
ไม่ใช่ลงไปแคบๆนั่นน่ะ
อืมเก่งแต่เนาะคนมนุษย์เนี่ยเนาะ
อืม ตอนนั้นมันมีหนัง ปัสสาวายุ สอนรามแสดงประมาณว่าเนี่ยขุดอุโมงค์ทำรถไฟฟ้าแล้วก็ไปเจอสัตว์ประหลาด
เออ
หนังหนัง
ย่าคนอายุมากๆอย่างเรานี่แหละมีกระเป๋าที่เรากระเป๋าก่อสร้างนะที่เขาอพยพไปไหนไปไหนนะ
อืม
ไวเลยนะขึ้นรถไฟฟ้าขึ้นปุ๊บเสือกปุ๊บนั่งเลย ขายของ
เนอะ
ไปขายของอื้อเร็วมากเลย ไว้นึกใจโอ้ยคนแก่กรุงเทพเลยมันเร็วตลาดเลย
เออเขาฉลาดเนาะ
อืม
ขายของอยู่นั่นเลย
ขายของสถานีไงไปลงสถานีที่เขาจะได้ขายไง
อ๋อ อืม
นั่งรถไฟฟ้ามันเร็วอะเมื่อก่อนก็รถไฟ เมื่อคืนคุยมากับพี่นวัดพี่นวัดบอกเขายังไม่เคยขี่เลย
อืม
ไปหมดที่คูคต ฝั่งนั้นอ่ะอีกฝั่งหนึ่งก็ เลยบางนาไปแล้ว
อืม
ที่ห้า
อืม
ไม่
ฝั่งหนึ่งก็
ตอนนี้ถึงเคหะบางพลีแล้ว
อีกฝั่งหนึ่งก็ เส้นบางแคใช่ไหม
ที่มันมา ถึงเส้นพระรามสองอ่ะมันสงสัยมันจะไปถึงโน่นแน่เลยนะ ไอ้ สมุทรสาครเนาะ
ถ้าไปถึงนู่นก็ดีดีเลยนะ
อีกหน่อยนึงมันก็จะไปถึงโน่นแน่เลย
เพราะว่า คนมาทำงานมันจะได้เดินทางสบาย
รวดเร็ว
ไม่ต้องรถติด นั่ง บี ที เอส
ตอนนี้มันกำลังสะพานมันก็กำลัง
กำลังไม่เสร็จสักที
หลายปีแล้วนะเส้นพระรามสองเนี่ยแท่งถนนไม่เสร็จสักที
อืม
ตั้งแต่นี่ ไปเดินโลตัสแลนด์เลิกเดิน
เดี๋ยวบอกป้าอย่าป้าอย่าไปเลยจะพากันหลง
อุ้ยถ้าเรารู้สถานีอ่ะ
มันไม่หลง
เดินไปแล้วก็ไปซื้อตั๋วเลย ไม่ต้องไปหยอดไม่ต้องไปหยอดไม่ต้องไปกดเอง
ไปเลย เดินเดินไปที่เคาน์เตอร์เลยใช่ไหม
ใช่แล้วก็บอกเขา อย่างวันนั้นอ่ะ ไม่เคยเดินเซ็นทรัลลาดพร้าว
อืม
เพิ่งเดินไปถามเซ็นทรัลลาดพร้าวลงไปไหนคะ สิบห้าบาท
เออ
เออมันถูกเนาะ
รถก็ไม่ติด
ใช่
อืม คนทำงานเขาก็ชอบ
ถ้าถ้าไปรถ รถเมล์ขี่นะโอ้โหก็จะถึงเซ็นทรัลลาดพร้าว
อืม
ไม่ได้